จะต้องไล่ให้ทันนะพี่ก็ไม่สบายข้างหลังเราไม่สบายอโอเคนะน้องบิวจากสมุทรสาครกรรมการพร้อมไหมครับพร้อมและคะแนนของน้องบิวคือ คะแนนที่พี่โจต้องทำคือ875ร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นมาตีเสมอได้ฮะเพราะน้ำอยู่น้ำอยู่นอยู่ทำน้อยกว่าได้แอบไปแล้วจะคิดว่าเราจะทำถึงไหมถึงครับคิดว่าถึงนะเมื่อกี้เรามีจุดบกพร่องไหมไม่มีครับไม่มีไม่มีมั่นใจเว้ยไม่มีจุดไอ้นี่ไม่กลมกลืนเฮ้ยโอ้ยไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยเหรอดูกรรมการจะว่ายังไงครับและคะแนนของพี่โจ เหรอเห็นไหมโอ้ยโอ้ยที่มันจะได้ถึงขนาดนี้มั้ยคิดว่าจะได้ขนาดนี้มั้ยไม่คิดเลยนะคะแนนของเพชรบุรีนะครับนำสมุทรสาคร965ต่อ935นะครับ ต่างกันอยู่30คะแนนแล้วตอนนี้สมุรสาครคนสุดท้ายป่วยอยู่คนที่สองเป็นเด็กเออน้องเมื่อกลับบ้านเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบิลอยู่นี่แล้วคุณบิลเฮ้ยจะพอเราบอกว่าเนี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคยังเพิ่งใจนะ ฟั่งไหนนะฝั่งล้ำตาลกับฟั่งเขครับกับกับเอาพี่กับพี่ครับตานีตาทางฝั่งผมได้ไหมก่อนครับเชิญครับนำอยู่นำอยู่น้องโสดกดดันไหมอาชีพอะไรนะหนูเดี๋ยวนะลูกจ้างชั่วคราวของอบตนะฮะมีผ้าห่มให้ไหมคะผ้าห่มทำไมเหรอลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยชั่วคราวคนละบาทนี่แปลว่าลูกจ้างของอบตอบต้องโสดน้องโสดฮะน้องโสดลาออกมาเลยเดี๋ยวพี่จ้างประจำเอง ทำไมตัดหน้าเราล่ะโอเควันนี้เขาบอกว่าเตรียมตัวมาแล้วนะแต่ต้องเปิดผธนป้ายก่อนนะครับว่าจะได้อะไรยังไงนะฮะ <c oughs> อ่ะอันไหนดีครับเพชรบุเร่อ,นอววันไหนดีอันไหนดีกาชาดี่กาชาดไหนกาชาดอันไหนกาชาดนี่มาตรฐานเป็นพันธุศากรรมโอ้ยอ่านน้ำสวยกว่าไหนดีล เชื่อกองเชี่ยวละกันค่ะท่นไหนฮะเขาบอกว่าธนาชาติอ๋อธนาชาติธนาชาติใช่ไหมอ่าขอให้โชคดีเป็นเพลงอะไรไม่ทราบนะฮะธนาคารธนาชาติคือเพลงโรยแผลเป็นคัฟเตียามาเลเซีเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพลงนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะความรักแล้วหนูมีความรักเล้วเหรอยังเลยค่ะยังยังเลยเหรอเออจะมีประสบการณ์หรืใช่อย่างนี้ก็ต้องลองดูค่ะมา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 หน้าชาดีด้วยอ้าว สวยสวยโอ้ยสวยเมียพี่ในก่อนก็สวยอย่างนี้เอาพบเลยเลยครับรอยแผลเป็นนะครับจากน้องโสมเพชรบุรีครับเชิญสวัสดี เสียงน้องเขาดีฮะแต่แต่ไม่นอนแล้วโบอย่างนี้แต่เยอะครเสียงน้องดีครับแต่ว่ายังควบคุมและก็ใช้เสียงไม่ได้อย่างที่อารมณ์เพลงมันเป็นอาการนี้เป็นอาการที่ยังไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อให้เสียงมันออกมาแบบที่ตัวเองต้องการได้ต้องร้องต้องฝึกไปอีกนะจนกระทั่งกล้ามเนื้อมันแข็งแรงแล้วเราบังคับได้จะดีกว่านี้เยอะยังไงกล้ามเนื้อคอก็มุกเส้นเสียงกล่องเสียงกล้ามเนื้อลิ้นคนลิ้น กล้ามเนื้อหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันจะต้องใช้เดี๋ยวกินอะไรติดเพดานพยายามฝึกเส้นเสียงอันนั้นมนขย้อนแล้วพี่ผมของขอครับต่อเลยฮะต่อฝึกกับผมก็ได้นะครับผมว่าจะสอบแทนดีไหมพี่ได้ได้ได้เป็นคนที่เนื้อเสียงเพราะถ้าเกิดตรงท้ายเสียงเนี่ยเข้มแข็งขึ้นอีกนิดนึง ผมว่าน่าจะทำได้ดีแล้วก็อีกหลายๆเพลงเพลงช้าเนี่ยผมว่าเขากินแน่นอนหลายๆคนคนที่มาสู้เพลงช้าเขาผิดแน่นอนเอ้เนอเออโอ้ยน้อยหน่อนะครับต้องฝึกทักษะอีกหน่อยในการควบคุมนะครับอะบ้าบ้าโสนบบ้าโสนกลับบ้านเราดีกว่ากลับมาดาวสมุทรสาครนะครับน้องปิ๊งน้องผ่านไปแล้วน้องตาคนสุดท้ายอาการดีขึ้นยังตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วครับสามเจ็ดจุดแปดยังเคยไมก็ต้องเป็นตาของน้องเมอร์เมดอายุเท่าไหร่คะ 15้า <15, S 2> ค่ะ15เครียดไหมคะจะต้องไล่ให้ทันจริงๆต้องทันเลยเพราะคนสุดท้ายเราป่วยทันไหมทันค่ะมองหน้าของเชียร์แล้วพูดว่าทันทันค่ะโอเคแปดแผ่นป้ายของสมุทรสากรครับ<อ>เลือกแผ่นป้ายอะไรครับันนีนดีครับเลือกตามครับไหมเชื่อของเชียรยย์นะครับคริสตไว้นะครับเจอเพลงอะไรก็จะร้องเพลงนั้นเป็นเพลง คิคิกเอ้ยเฮ้ยคันธัญามาแล้สีเจอก,กันเจอกันคุณคัตโตบอกว่าใครเลือกเพลงช้ามาเจอกับเขาเนี่ยคิดผิดหนูว่าคิดผิดไหมหนูว่าคิดผิดไหมคะไม่ค่ะไม่นะคะ,น,ะ,คะน้ำตาจอระเเ้่นะครับเป็นเพลงช้าอารมณ์เดียวกันเลยอารมณ์ผิดหวังใช่ไหมหรียงไงทําทำไมจระเข<ม>้<ม>่ร้องไห้ไม่ใช่ใครร้องไห้เรามาลองฟังกันเลยดีกว่ามันร้องไห้ทำไมตอบมาก่อน บอกว่านี่กำลังติวอยู่ถ้าตีความผิดไปร้องไปล้าทำไงเดี๋ยวมันก็ร้องไห้ก่อนอีกค่มันร้องไห้ทำไมเอาให้ได้เอาให้ได้ตัวให้ได้อ่ะฮะอยากร้องตกลงผมไม่มีวันรู้เลยใช่ป่ะรู้เดี๋ยวพอย่างเนื้อเพลงต้องฟังก่อนอ๋อต้องฟังก่อนใช่ไหมพร้อมนะครับน้ำตาจระเข้นะครับ น้องเมอร์เมดครับคนที่สองของสมุทรสาคร อกลาฉันทำเป็นรำไห้พร่ำบอกเสียดายจะยังรักอยู่แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ทำหน้าดูที่ลากันแอ้จริงเธอจะด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์แล้วมาแกล้งทำโซกพัน i uh -huh. ข้มันไม่บอกเลยนี่ฟังน้องเขาร้องเหมือนดูนนชชิโน่เจอว่ากัมปิกยังไงไม่ทราบน้ำตามันจะไหลไปเหยื่อเาก็ไม่รู้ว่าตะเคี่เวลากินเหยื่อแล้วน้ําตาไหลไปเป็นธรรมชาติของมันอาคุณกอกครับฟัล้วเป็นอย่างไรดีนะฮะคือที่คราวที่แล้วที่บอกว่าให้ไปฝึกลมมาครานี้ลมมาเต็มเลยเยอะเลยเยอะเลยคือตอบประโยชน์ของน้องเขาเขาเขาใช้ลมเดียวตลอดดีมากครับสวนแล้วซวแล้ว อะไรอะไรอะไรตัวเรื่องอะไรเมือนกี้คัดตะนองอต่อาบอกว่าเอาคัตตะมัตโตยังไงคัตโตะบอกว่าน้องโสใช่ไหมเพลงช้านี่มาลสีเหมือนกันก็อะอะไรืออะไรคืออะไรคือนะืออคืออคืออเไรคืออะออะไรคนออเไรคะไรคือะไรคืออะไรคืออะไรคืออะไรคไรคือะรคืออะรคะไคออะไรคือ้ะารออไรกออรคไรออะออะไยไรคอระไอะไรคืออ่อไออะไรครัือคอ รอเรือรอริงวอลแหวนอะไรของเขาคือดีมากเลยนะครับแล้วก็วิธีการใช้เสียงทุกอย่างมีวอลแหวนด้วยแหวนแล้วแล้วทหารเท่าทงดีไหมคะัทหารเท่าทงมอผู้เท่าด้วยมัครับ พี่การ้องออกเสียงดีออกเสียงชัดเจนแล้วก็อย่างที่พี่กบบอกหูลมลมดีมากผมไม่ได้ดูครั้งที่แล้วนะครับวันนี้ลมดีมากจริงสึกไงวิ่งค่ะเอาวิ่งใช่วิ่งเหรอวิ่งไปร้องไปแบบคัะวิ่งไปบ้าจริงอะวิ่งไปร้องไปจปจริงเหรอใช่ฮะพี่ดีได้เหรอดีดีเลยหน้าทหารก็ถึงวิ่งไปร้องไปอะเนาะเฮ้ยพี่วิ่งไปร้องไปเลยพี่ร้องว่าพี่พอแล้วอย่า เมียถือเขียงวิ่งไล่ไอ้วนไอ้วนทีวีมึงเก่งนะไอ้วนโอ้เมียกลัวแล้วแม่เลยโอ้ยแล้พี่ก็เก่งนะนอกบ้านไงโทษในบ้านพี่อันดีเขาอาจารย์อาจารย์สอน ยอนะคู่นี้เป็นไงบ้างครับถ้าเปรียบเทียบถ้าเป็นนักมวยอายุต่างกันกระดูกต่างกันแต่ว่าพอประกบคู่แล้วชกกันได้เพราะว่าชิงดำที่คนสุดท้ายไม่ว่าต่าตางแต่ใจเมื่อกี้โสตบมือให้เลยอ่ะนั่นแหละตบมือไม่ตบมือผ่านพอวันี้ผมผมให้ผมเล่นเต็มราครับจบแล้วนะผมไม่เล่นอ